ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเกิดเหตุการณ์ขับรถปาดหน้าบีบแตรใส่โมโหแล้วมีเรื่องกัน
บีบแตรทำไม
เอาเป็นไร
ไม่ได้อะไรแค่ถามเฉยว่าบีบแตรทำไม
ก็ปาดนะ
เอาแล้วบีบแตรทำไม
เอา
ตั้งแต่นั้นตั้งแต่ตรงนั้น
ตั้งแต่ไหน
ก็ออกตัดหน้าเขาตั้งแต่ไหนล่ะ
ตั้งแต่ไหน
มาหาเองไหมใช่พี่ออกขับรถออกมาตัดหน้าพวกหนู
ก็บีบแตร
อ่า
เป็น
เอาเจ๋าไหมล่ะ
เอาดิ
มันคืออะไร แล้วมึงบีบแตรทำอะไร
ปาดหน้าผมไม่ได้บีบ
ปาดหน้าไม่ได้ปาดหน้า
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นปาดหน้าตั้งแต่มาหาเฮงแล้วค่ะก่อนหน้านั้นออกรถมาตัดหน้า
แต่หมาเฮงใช่ไหม
เออ
ก็
นี่แหละ
ปาดหน้าอะไร
นั่นแหละครับคุณผู้ชมที่สุดมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อสักครู่เห็นแวบๆนะฮะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วทั้งคู่แยกย้ายเรื่องเป็นยังไงคนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อคุณเป้คุณเป้บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงนะที่ตะโกนว่าบีบแตรทำไมบีบแตรทำไม คือ ขับรถมาเขาบอกเขาขับรถมาแล้วฝั่งของผู้หญิงนั่นน่ะเขาปาดหน้าตัวเองก็เลยบีบแต่ปิ้นปิ้น เป็นเรื่องเลย
คู่คันคู่กรณีเขาก็ ออกมาแบบว่าในระยะกระชั้นชิดนะฮะ
อืม
ก็พูดบ้านๆเราก็ปาดหน้ากันนั่นแหละ
อืมอืม
อันนี้ก็ผมก็ได้ได้บีบแตรไป
อืม
อย่างเงี้ยฮะแต่ไม่ใช่ว่าบีบลากยาวนะ
อืม
ก็บีบแป๊ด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 อย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
มันก็ตามอารมณ์เราบ้างเนาะ
อืมตอบโต้อะไรเขาเลยใช่ไหม
ไม่ฮะไม่ทำอะไรครับ
แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ตัดหน้า
นั่นแหละครับแต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปคือมันก็เป็นปัญหาสุดคลาสสิกนะคุณตูนเรื่องบีบแตรเนี่ยพอบีบแตรใส่กันแล้วมันของมันขึ้นอ่ะเวลาได้ยินเสียงแตรเนี่ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเลย
ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะดูเราตลอดทั้งรายการบอกว่ามองหน้าก็ไม่ได้ปาดหน้าก็ไม่ได้บีบแตรก็ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะคะทุกวันนี้